ศรีสุขวัญค่ะขอนะคะ การแสดงชุดจากมหาวิทยาลัย ความหมายของคำว่ารอยยิ้มแด่คนพิการ และเมื่อนึกถึง ขับร้องโดยคุณครูวัลลภสหุนารุครูภูมิปัญญาไทยทางด้านภาษาและ ลำดับนี้ขออนุญาตกราบเรียน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ ใกล้ขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้เสียสละแวะให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดคนพิการสากลโดยมีประเด็นกิจกรรมเนื่องในวัน คนพิการ หนึ่งเพื่อส่งเสริม ความเข้าใจอันดีระหว่างคนพิการและได้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ ที่จะได้รับจากพระราชบัญญัติสำหรับคนพิการจำนวน 40 แห่งโดยได้รับการสนับสนุนจังหวัดบุรีรัมย์ 7. การเสวนาเรื่องการ10การประกวดร้องเพลงของ ศูนย์การศึกษา
คนพิการอย่างหนึ่งนะครับของประเทศไทยที่ให้สอดคล้องกับนานาผู้พิการเองนะครับท่านมาวันนี้ ทางราชว่าท่านควรจะได้สิทธิอะไรจากทางราชสวัสดิการต่อเดือน สิทธิในการที่จะในน้ำใจ อันเป็นกุศลของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรมาออก โรงทานนะครับในการประกอบเลี้ยง รวมทั้งส่วนและเทคโนโลยีการที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงาน
ค่ะเพื่อที่จะได้มอบพันชุดค่ะ สำหรับทุกคนสโมสรโรตารี่บุรีรัมย์มอบรถเข็นค่ะ ค่ะชมรมปันน้ำใจค่ะสำคัญค่ะ